สวัสดีค่ะ เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสพานะคะ วันนี้มอสจะพาทุกคน vlog ไปกับมอสซึ่ง vlog เนี่ยมอสตื่นเต้นมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามอสจะพาทุกคนไปรีโนเวทห้องน้ำของมอสไปพร้อมๆกัน ต้องเล่าเท้าความไปก่อนว่าห้องน้ำอันเนี้ยห้องน้ำเนี้ยอยู่กับมอสนานมาก ตั้งแต่สมัยที่มอสจำความได้เลยเป็นห้องน้ำที่มากับตัวบ้านเลย จะไปเปลี่ยนห้องน้ำการไปรีโนเวทห้องน้ำที่มีอายุประมาณ 20 กว่าปี แล้วทำไมต้องรีโนเวท ต้องขอตอบยังไงดีนะว่าแบบคือมันอยากรีโนเวทแบบ คือไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนอ่ะไม่ใช่ <laughs> คือที่จะรีโนเวทเพราะว่าเหมือนเรียกว่าท่อน้ำตรงที่มันอยู่ข้างใต้ พื้นอ่ะมันแตกมันก็เลยทำให้น้ำอ่ะมันรั่ว จากข้างบนลงข้างล่าง คือเวลาที่แม่เขาขัดห้องน้ำอย่างเงี้ยน้ำมันรั่วแล้วมันก็แบบหยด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 ลงไปข้างล่างอย่างนี้ก็เลยจำเป็นที่ว่าอ่ะ ก็ต้องรื้อพื้นต้องรื้อกระเบื้องก็เลยเฮ้ยเราก็เลยคิดได้แล้วว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีของเราหรือเปล่า โอกาสทำอะไร โอกาสที่จะรีโนเวทห้องน้ำให้เป็นเหมือน Pinterest เป็นห้องน้ำแบบสีขาวๆห้องน้ำแบบสาวกรุบกริบกรุบกริบสาวหวานเอยใดเอยประมาณนี้ก็เลยเฮ้ยได้ฤกษ์แล้วมันได้ฤกษ์จริงๆแล้วก็สมัยก่อนนั้นนะก็คือทำภาษาพ่อแม่เนาะตามมีตามเกิด สีอะไรว่าไปมีอะไรใช้สอยได้ก็ซื้อมาใส่ในห้องน้ำให้มันสะดวกสบายแค่นั้น ซึ่งเราขอเล่าก่อนว่าแต่ก่อนบ้านมอสนะเป็นชักโครกแบบนั่งยองนะนั่งยองแบบลุกขึ้นแล้วปวดเข่าอ่ะ คือถ้าใครเป็นข้อเข่าคือใช้ห้องน้ำบ้านมอสไม่ได้เลย โดยแผนในหัวของมอสตอนนี้แบบในหัวคือ Pinterest มาเต็มเลยปับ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 มา ก็คืออยากได้ห้องน้ำโทนสีขาว แล้วก็แยกเป็นโซนแห้ง โซนเปียก แล้วก็จะมีซิงค์เอาไว้เก็บของแล้วก็ ประตูเนี่ยก็อยากเปลี่ยนเพราะว่าแบบในจังหวะที่เราแบบอาร์ตโพสรูปถ่ายรูปเช็คอินในห้องน้ำของเราอ่ะ มันก็จะได้ติดประตูที่แบบว้าวทำไมมันแบบมินิมอลมินิใจจังเลยแบบเนี้ยซึ่งวันนี้มอสก็จะไป ดูของไปเช็คราคาก่อนว่ามันจะอยู่ในงบที่เท่าไหร่ ต้องเล่าว่าคือช่างเนี่ยมอสติดต่อมาแล้ว เป็นช่างที่เขาทำบ้านให้มอสมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหมือนเป็นช่างประจำบ้านหลังนี้ก็คือเขาก็มาวัดมาตีราคาอะไรอย่างเงี้ยให้แล้ว ซึ่ง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรพวกเนี้ย มอสก็จะเป็นคนไปหาซื้อมาให้เองคือช่างอ่ะมาลงแรงมาทำมาเดินท่อมาต่อท่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยให้เพราะห้องน้ำของหมอมีพื้นที่จำกัดเป็นห้องน้ำเล็กๆแต่เพียงแค่เราอ่ะอยากได้ห้องน้ำได้แบบมินิมอลมินิใจก็พยายาม เอาความคิดของเราอ่ะออกมาให้ได้มากที่สุดปะซึ่งตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไม่เคยที่จะได้รีโนเวทอะไรแบบในบ้านหลังเนี้ยแบบจริงๆจังๆเลยมีแค่แบบ plan ในหัวเท่านั้นฉันแบบโอ้ยความฝันฉันเป็นจริงแก ต้องมอบมงให้กับฉันฉันเหมือนฉันเดิน มาถึงเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างแล้วนั่นก็คือฉันจะได้รีโนเวทห้องน้ำเป็นห้องน้ำในฝันที่ฉันอยากได้ เพื่อนๆมาดูกันค่ะว่าใน vlog เนี้ย การรีโนเวทห้องน้ำของมอสจะเป็นยังไงซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะไป อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำที่อยู่กับมอสมาตั้งแต่เกิดซึ่งถามว่าดีไหมดีมากแม่เนี่ยรักษาความสะอาดให้ห้องน้ำของมอสเนี่ย สะอาดสะอ้านไม่มีคราบเคลิบอะไรทั้งนั้นพ่อก็จัดการยาแนวอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย นี่ซิงก์ก็ซิงก์ใหม่เพิ่งจะเปลี่ยนไม่นานขาวจั๊วะ คือในห้องน้ำเนี่ยใช้งานได้ปกติแต่ความที่แบบเราเสพ Pinterest มากเกินไปหน่อยอ่ะเราก็เลยแบบโอ๊ยถ้าไหนๆได้เปลี่ยนแล้วเราก็อยากเปลี่ยนให้มันคล้ายกับ Pinterest ซึ่งแต่ก่อนตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าตรงเนี้ยก็คือเหมือนเดิมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชักโครกจะอยู่ตรงนี้แต่จะเป็นชักโครกแบบนั่งยองสมัยก่อนที่จะนั่งแล้วจะปวดเข่ามากอ่ะคนอายุเยอะๆเขาจะไม่ค่อยชอบกัน ทีนี้ก็จะย้ายจากตรงนี้ย้ายมาไว้แทนถังน้ำตรงนี้แล้วส่วนถังน้ำตรงนี้ก็จะมูฟไปไว้ตรงฝั่งริมผนังตรงนี้เลยคือจะเก็บตรงนี้กับฝักบัวเนี่ยไว้ริมฝั่งผนังตรงนั้นเพราะว่าเราจะให้โซนเปียกของเราอยู่ตรงกับท่อน้ำตรงนี้ของเราซึ่งถังน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นถังน้ำที่คุมธีมกว่านี้เพราะว่าบ้านมอเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันต้องมีถังน้ำมันไม่มีถังน้ำไม่ได้ไม่งั้นวันไหนที่น้ำไม่ไหลนี่แย่เลยนะไม่ได้อาบน้ำเลยนะคือถ้ามีถังน้ำอย่างน้อยก็โอเคมีน้ำไว้อาบมีน้ำไว้ใช้ได้ แล้วก็ ส่วนพวกท่อเนี่ยพวกท่อพวกเนี้ยเนี่ยพวกท่อที่เห็นกันตรงเนี้ยก็จะฝังเข้าไปในผนังเลย ตื่นเต้นอะทุกคนอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ากระเบื้องพวกเนี้ยเนี่ยพวกกระเบื้องที่เห็นตรงเนี้ยแล้วก็ผนังตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนใหม่หมออยากได้โทนขาวๆโทนสว่างๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปซื้อของมาทำห้องน้ำกันแล้ว ตอนนี้ช่างได้คิวให้กับเราแล้ว เราก็กำลังจะไปซื้อ ตอนนี้เราจะไปกันกับพ่อ เย้ แล้วก็แม่ เย้ ตื่นเต้นไหมพ่อกับแม่ว่าห้องน้ำเรามันจะออกมาเป็นยังไงวะ
ต้องออกมาสวย
หรอ แม่คิดว่ามันจะตรงตามแบบที่อยากให้เป็นไหม
ต้องตรงสิเพราะเราอยากได้แบบนี้ เราก็ไปซื้ออุปกรณ์อะไรให้ตรงตามที่เราอยากได้
ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงแล้วป้า ไปกันดีกว่าเราไปเลือกซื้อตอนนี้มอสมี list มาไว้แล้วว่ามอสจะซื้ออะไรบ้าง ประกันคือวันนี้ที่จะไปกันทั้งหมดแม่มาแล้วรู้หรือยังว่าวันนี้เราจะไปกันทั้งหมด2ที่นะก็คือไทยวัสดุแล้วก็โฮมโปรนี่มอ list มาไว้แล้วแม่ตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นสิเพราะว่า
เฮ้ย เพราะว่าอะไรอ่ะ
จะได้เห็น เพราะว่าจะได้ดูกับเบื้องสวย
อ๋อไปแล้ว ซึ่งหมอมาเล็งไว้ละว่าเราจะเอาอะไรบ้างตอนนี้เราก็ ทำได้แค่เลือกแล้วก็จ่ายเงินแล้วจากนั้นก็คือได้ของไปเลยไปดูกันเร็ว โบกมือหน่อย ไหนที่ใส่สบู่ของนาย
บ้านเรา
เนี่ย
โอ้โห
อ้าวสบู่มันเกิดลองนะสบู่ก้อนนะ กุ๊กกิ๊กดีเลย
หรือเราจะแบบนี้สองอันน้องมอสมันถึงจะเข้ากันดี
เราจะไปไว้ตรงมุมไหนแม่ว่า
เข้ามุมเลยเข้ามุมเลยเข้ามุมเลย
ทั้งก็คือ2ชั้นเหรอที่แม่หมายถึงอ่ะ
เข้ามุมเลยใช่สองชั้นเลยเข้ามุมอันนี้มันจะโดดไปไหมระหว่างอันนี้กับอันนี้แต่อันนี้มันเรื่องแชมพูแม่ก็ว่ามันสวยดีกับสบู่เราเนี่ย
ลูกก็ว่าอันเนี้ยลูกก็โอเคนะ
อันนี้แหละอันนี้แหละอันแรก
เนี่ยคือที่
เอามาจากไหนอ่ะ อันนี้ <laughs> มีนะ
ล้างสบู่เหรอ สรุปแล้วอันนี้แหละน้องมอสเนี่ยที่เราเล็งไว้อันนี้กับอันนี้
สรุปเอา2อันนั้น มีอะไรมาเสนออีกแล้ววะ
ที่ห้อยผ้าอะไรเนี่ยมันทำเป็นแบบนี้แบบเหมือนเป็นตัวยึดอ่ะ
น้องมอสนี่
ใช่ไหมครับตัวยึด
นี่ไงลูก
อย่างเงี้ยอันนี้รูปหมีเหรอ
คล้ายถุนเออ เท่าไหร่วะเนี่ย
เรียกว่าจอนี้แหละจะได้เป็นโทนแบบว่าเทาๆขาวๆแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ของเราอ่ะแม่ที่มันเป็นอะไรนะ พวก
แล้วละ
ก๊อกน้ำพวกราวต่างๆหรือที่เราซื้อมามันจะเป็นแบบโทนสแตนเลสก็สีเทาก็จะเข้า
เออ เออ ละเออราวตากผ้าที่อยู่ในห้องอาบน้ำก็เอาอันเดิมแม่
หรือว่าใช้ได้ใช่ไหมเพราะมันเป็นสีใส
เออใช่ เออแล้ว
สีใสหรือเปล่า
ให้พ่อทำความสะอาดหน่อยมันก็สะอาดแล้ว
อะไร
อ๋อ
ราวตาก
ก็มีของ
เอาอันเบอร์9เนี้ยค่ะเอา12กล่อง พี่ต้องจดอะไรไหมคะ
ไม่ใช่เลยไม่เป็นไร
โอเคค่ะอันนี้
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วก็เป็นกระเบื้องตรงพื้นนะคะ เบอร์5นี้ค่ะอันเนี้ย
เหมือนจะไม่มีของหรือเปล่า
ไม่มีอุ้ย
ไม่อันเนี้ย
เหรอคะ
ใช่
ไม่มีของคือไม่พอเหรอคะ
ใช่ ไม่มีอะเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เขาเลิกแล้ว
อ้าว
clearance อะ clearance
clearance
เนี่ย
แล้วตัว
เหรอคะ
12นี่มีกล่องออกเลยฮะ
มี
เพราะว่าไม่ได้คิดว่า clearance ใช่ไหม
ถ้าเป็นสินค้าปกติสินค้าเซลล์พวกเนี้ยมีของแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
clearance อะมันจะไม่มีของเข้ามาใหม่คือขายหมดคือหมดเลยแล้วก็รอ
แปลว่าตอนนี้ก็คือหมดไปแล้ว
ใช่
อ้าว
แล้วมี
งั้นเอาเบอร์8เอาเบอร์8เอ้ยเอาเบอร์9เนี้ยค่ะ มันเรียกนับยังไงอันนี้ล่ะ
ครับ
เอา 5กล่องใช่ค่ะ
ค่ากล่อง
ผนัง2พื้น1
อ่ะโอเคได้
โอเคขอบคุณค่ะแต่นายคุยกับช่างแล้วใช่ป่ะว่าแบบจะราคาประมาณเท่าไหร่
หลายหมื่นครับ
หรอ
ครับเฉพาะค่าแรง25,000
เราไม่ต่อเลยเหรอ หรอ แค่นั้นเหรอแล้วค่าแล้วที่เราจะต้องตัดวงกบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะยกพื้นประตูขึ้นอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ต้องถามเขาว่า จะเปลี่ยนประตูด้วย
เขาจะคิดราคาเพิ่มเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไปเลยต่อไปเราจะไปต่อกันที่ Home Pro ตอนนี้ของที่ไทยวัสดุเราซื้อครบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพวกชั้น วางของในห้องน้ำต่างๆต่อไปที่ Home Pro เนี่ยจะซื้อเป็นพวก ฉากกั้นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นพวกซิงค์เป็นพวกกระจกที่แบบส่องเขาเรียกกระจกเงา
ใช่กระจกเลย
ยกสองหน้า
กระจกสองหน้ากระจกเงาพวกนี้แล้วก็ไปซื้อพวก ก๊อกน้ำตรงซิงค์ล้างมืออะไรพวกนั้นด้วยเลย
บำรุงเออทาแป้งแม่อะไรพวกนี้เออ
ที่ บำรุงผิวของแม่ดีไหมเอาไปวางไว้ตรงแบบข้างบน
ชักโครกเออ
ชักโครกใช่มันก็จะเป็นโซนแห้ง
ข้างหลังอะนะ
อืมอืมอืม
ข้างหลังถังชักโครก
เออเออ
ใช่ประมาณนั้นดีไหม
ก็ดีนะ
ไปเลยเดินตรงไปเลยหลังจากนี้เราก็จะไปดูซิงค์กันซิงค์ที่ ดูไว้เอาจะเอาทั้งเซตเลยทั้งกระจกทั้งซิงค์แล้วก็ก๊อกน้ำนี่ขวานี้
อืมอืม
ไปเลย
เออ
นี่แหละ ที่ดูไว้จะเป็นตัวนี้ ขนาดกำลังพอดีนี่แหละ
นี่ไง
ตัวนี้จะเอาตัวนี้
เออที่เราบอกจะเอา มันวางของได้
ตัวนี้แหละที่คิดว่าจะเอาขนาดพอดีกับ ห้องน้ำมอสด้วย กระจกก๊อกอะไรพวกนี้เอาตามนี้ให้หมดเลยอ๋อไม่ถึงว่าเรามีช่างของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าอันนี้ซื้อไปก็จะซื้อในราคา 3,500 ตรงนี้ไม่ได้มีบวกเพิ่มอะไร
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นเอาไปเลยเนาะ
เอาไปเลย
อันนี้อ๋อ ก็แค่ยิงเข้ากับพื้นแล้วก็ยึดแค่นั้น
ก็
ใช่ครับผมแล้วก็ยึดฝั่งฝั่ง
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอสอบถามเพิ่มเติมหน่อยไอ้ตัวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมีบล็อกแก้วหรืออะไรไหมครับ
ค่ะ เป็น ผนังทั่วไปอะค่ะ
อ๋อเป็นผนังทั่วไป
ที่หมายถึงคือจะยึดตรงนั้นกับผนังข้างๆนั้นก็คือปกติได้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคงั้นก็ไม่น่ายากเนาะงั้นรับตัวนี้กับตัวซิงค์เมื่อกี้ค่ะ
เป็นกระจกทั้งสอง
ใช่ค่ะ Day one ค่ะมีช่างเข้ามาทำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ช่างได้เลาะ กระเบื้องตรงผนังแล้วก็เลาะกระเบื้องข้างล่าง แล้วก็เลาะกระเบื้องตรงที่พื้นออกเรียบร้อยแล้ววันนี้ฝุ่นเต็มบ้านมากตรงนี้ประตูสรุปแล้วมอสจะเปลี่ยนประตูด้วยช่างก็ได้เลาะประตูเลาะวงกบออกไปหมดแล้ว Day one เท่านี้ค่ะมาดูกันพรุ่งนี้ช่างมาทำต่อวันนี้ช่างมาเร็วมากมาตั้งแต่8โมงแล้วก็เลิกงานไปตอน5โมง สุดยอด ตื่นเต้นจังมันจะเป็นยังไงเนี่ยไปค่ะ Day one สวัสดีค่ะ Day 2 วันนี้ห้องน้ำของมอส ช่างเริ่มเอา ท่อ มา ลงให้แล้วจะเป็นประมาณนี้ เริ่มเจาะท่อเริ่มเปิดฝ้าแล้วก็ ต่อท่อลงไปข้างล่างแล้ว นี่ Day 2 ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Day 3 วันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าช่างเอาวงกบมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วดีใจมากที่วงกบมันสีเดียวกับผนัง ห้องน้ำก็คือสีขาวแล้วนี่ช่างเอาธรณีมาใส่ให้ตรงประตูแล้วแล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือเอากระเบื้องสีขาวที่มอสเลือกมาใส่แล้ว ตอนนี้ก็ได้ปิดตรงท่อน้ำไปเรียบร้อย อุ้ยพอใส่สีขาวมาแล้วมันดู สว่างตาแล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะ จะพาเข้าไปดูลายกระเบื้องชัดๆจะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนลายขรุขระขรุขระหน่อยๆสวยคิดว่ามันออกมาต้องแบบสว่างตามากๆแน่เลยอ่ะ ชอบจัง แล้วมาดูเรียบร้อยมากเลยนะถ้าเกิดว่าตัวท่อต่างๆมันอยู่ข้างใต้ผนังอะดูสิ Day 4 ค่ะเพื่อนๆ ผนังห้องน้ำสีขาวสวยมาก สะอาดตาสุดๆ ตอนนี้ช่างน่าจะปูกระเบื้องครบแล้ว ทั้งหมด 4 ด้าน ดูสิ โอ้ย ห้องน้ำใหม่ ได้เริ่มละ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว Day 5 ค่ะมาถึงแล้ววันนี้ ปูกระเบื้องที่พื้นเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกที่มอสเลือกอ่ะมันจะออกสีเทาๆกว่านี้นะ แต่ว่าพอมันมาอยู่ตรงเนี้ย มันออกเป็นแบบสีขาวอ่ะ แบบเหมือน มันขาวขาวกว่าที่คิดเยอะไว้เลยตอนแรกอ่ะ มอสมองภาพว่ามันน่าจะสีเข้มกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร ภาพรวมดูสว่างมากเลย ตรงตามที่คิดไว้อยู่เหมือนกัน ตรงโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนเปียกที่มอสบอก ก็คือตรงนี้จะเป็นทางต่างระดับเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวจะเอาฉากกั้นกระจกตรงนี้มาใส่ไว้ตรงพื้นต่างระดับ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครก แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่โดยรวมคือสวย ห้องน้ำสว่างมาก เจ๋งอะ ช่างเก็บงานเรียบร้อยเหมือนเดิม ประทับใจ Day 6 ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยปะห้องน้ำที่หมอได้รีโนเวท ประตูใส่เรียบร้อย สุขภัณฑ์กระจก แก สวยมากคืออย่างที่คิดไว้เลย มีชั้นติดเรียบร้อยกระจก พื้นต่างระดับสุขภัณฑ์ อุ้ยดูดิ ที่เลือกมาคือเข้าเซตกันมาก โอ้ย อยากอยู่ในห้องน้ำ อยากอยู่ในห้องน้ำแบบนานๆ แกมันดีมาก ประทับใจมาก คือทำให้ห้องน้ำอ่ะดูกว้างแล้วก็แบบน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่อยู่ห้องน้ำนี้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ตอนนี้สั่งถังมาแล้วก็คือถังสีขาว เข้ามุมพร้อมกับขันน้ำสีขาวสไตล์มินิมอลมินิใจแบบที่เราอยากได้เลย ก็คือตอนนี้ห้องน้ำ complete เรียบร้อยแล้ว ตามนี้ค่ะ ดีใจมากเพราะห้องน้ำสวยมาก ใครอยากลองเอาไปทำเป็นไอเดียได้เลยนะคะ